สวัสดีวันเสาร์ที่ 11 เดือน 11 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัย เฮงเฮงรวยรวยพบกับป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็พบกับศึกจ้าวมวยไทยประจำช่อง 3 นะครับ ยิงสดถึงบ้านท่านในเวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เมาคีเล็กออุดอุดรหรือเพชร40,000หรือกำนันสมบางขันนะครับ นักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000อยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน โนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทย หรือเกียรติต้นแก้วนะครับ นักชกจากเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์บอลสกลที่จังหวัดสกลนคร ชกกันในพิกัด 105 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเมาคีเล็กออุดอุดรชั่งน้ำหนักได้ 105.6 ลดไป 0.6 นะครับ ส่วนทางด้าน โนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 105 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ ก็เป็นมวยบู๊สูงยาวฝีมือครบเครื่อง เปิดเกมเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทง แล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ ร้อนแรงเหมือนกันนะครับเพิ่งมาสะดุดไฟสุดท้ายนะครับ ก็2ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกทางด้านแสนเก่งเล็ก สิงห์เนวินกาฬสินธุ์ในยกที่ 3 นะครับ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ที่ตะวันนาบางกะปิ ไฟล่าสุดนะครับ แพ้น็อกให้กับทางด้านรถบทในยกเอท่าสาลาในยกที่ 5 เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ที่ตะวันนาบางกะปิครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทย เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเมาคีเล็กออูดอุดรกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเมาคีเล็กออูดอุดรนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้าน ขวางหน้าดันแทงฉลาด หลักเหลี่ยมดี อาวุธหลากหลาย รวดเร็วกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน เมาคีเล็กออูดอุดรนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเมาคีเล็กนะครับ ก็แพ้คะแนนเขี้ยวพยัคฆ์ จ่าหมาย ครับเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2516 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนโชคทวีวีระนาถยิมนะครับเมื่อที่ 8 ตุลาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน เมาคีเล็กออูดอุดรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบการทำมวยของออูดอุดรนะครับบำรุงดีบำรุงถึง สายสืบไม่ต้อง สายเล่นไม่ต้องสืบนะครับสายสืบก็ต้องเล่นครับนี่คือออูดอุดรนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเมาคีเล็กออูดอุดร จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเพชร 40,000 นะครับอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เจอกันทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยหรือมนัสชัยชอโชคมีชัยหรือมนัสกอจันหุนีนะครับก็เป็นมวยมาแทนอำนาจเดชสิทธิ์ในยกโมนนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยยอดยุทธมวยไทยที่ เกาะสมุยครับวันนี้ชกกันในพิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับชั่งน้ำหนักได้ 117 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับ ส่วนทางด้าน มนัสยอดยุทธมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีครับอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรเดินดงวอวันทวีในยกที่ 3 เมื่อที่ 1 มกราคม 265 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองในยกที่ 3 นะครับเมื่อวันที่ 23 กันยายน 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับ เก่าเก๋าเกมว่างั้นเถอะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในล้วนๆเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้องล็อกตีเหนียวแน่นตื้อดีและก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับ ก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้าน นาดากะเอวะสปอร์ตยิมในยกที่ 2 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมยังชอบมวยในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเข่านะครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนหรือสจารุวรรณหรืออพิมลศรีหรือออสตึกแดงนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่กับเสี่ยแชมป์สจารุวรรณนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับชั่งน้ำหนักได้116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับก็เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดครับเป็นมวยสายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับศอกแรงยืนระยะมั่นคงได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรก้องฟ้านะครับต้องบอกว่าสดเหลือเกินสดจากขั้วสดจากเต้านะครับ ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะน็อกเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับ ก็ 5-6 ฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเปิดเกมขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันผ่านการชกมวยมาดีกว่ากระดูกกระเดี่ยวดีกว่าชื่อชั้นดีกว่าครับวันนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแต่ถ้าว่าจะมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับฟอร์มหลังของด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับ ก็ 4 ฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไป2ฟอร์มนะครับแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเมื่อวันที่30 กรกฎาคม 266 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรน้องเนยนกเขากม 11 ในยกที่3นะครับเมื่อวันที่3 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของการชกของน่านสุดหล่อสจ.โต้งปาจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปาจีนนะครับการผ่านมวยดีกว่าเก่าเก๋าเกมกว่าฝีมือจัดจ้านกว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปาจีนนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคิเลียนออุดอุดรหรือเพชร40,000หรือรักเกียรติเกียรติช่างรัฐนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นหรือใต้เพชรบุรีหรือเกียรติรวมพลังไทยนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพลังชัยที่เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคิเลียนออุดอุดรชั่งน้ำหนักได้102 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นชั่งน้ำหนักได้102 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีล็อกตีลัดตีเหนียวแน่นมีศอกสวนแรงกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรโชกุลนะครับก็แพ้คะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันเมื่อวันที่13 สิงหาคม 266 ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิเมื่อวันที่10 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านคิเลียนออุดอุดรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านคิเลียนออุดอุดรนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นฝีมือดีหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีการฟิตซ้อมดีและก็เป็นมวยโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านคิเลียนออุดอุดรนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป แพ้น็อกให้กับทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2516 ในยกที่ 2 ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2566 ที่วิกหมอชิดนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคิเลียนออูดอุดรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านคิเลียนออูดอุดรมีเข่ายัดไส้มาฝากมีศอกมาเสริมมีหมัดมาต่อยวันนี้น่าจะแจ้งเกิดอีก ครั้งนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคิเลียนออูดอุดร จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ